สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำผลไม้น้ำผึ้งโซดา สูตรทำง่าย นำผลไม้ไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ราดน้ำโซดา เป็นน้ำดื่มผลไม้ที่มีประโยชน์และน่าทานอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ส้ม เอาไปหั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้ ตามด้วยมะนาว อยากใส่ผลไม้อะไรก็ใส่นะคะ อันนี้องุ่น เพิ่มรสชาติด้วยน้ำส้ม น้ำมะนาว ตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งไม่ค่อยหวานนะคะ เราจะใส่น้ำตาลตามลงไป แล้วก็เกลือเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลย เพื่อนๆปรุงรสตามชอบนะคะ ส่วนผลไม้อยากทานอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาที่ชอบเลย คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำลายเจ๊ปานจะหก ชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมากๆ สดชื่นมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะบรรจุใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยแบบเนี้ย เป็นถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยอะไรก็ได้ค่ะ ถ้วยที่มีฝาปิดนะคะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อลงไปเลย อื้อหือ อร่อยมาก ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ถ้วยใหญ่เลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซ หน้าตาดีมาก น่ากินมากๆเลย ตอนนี้น้ำผึ้งผลไม้ที่เจ๊ปานแช่ในช่องฟรีซก็แข็งแล้วนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวแกะให้ดู อื้อหือ เป็นน้ำแข็งเลย เวลาเราจะทานนะคะ เราก็เอาน้ำผึ้งผลไม้ใส่ลงไปในถ้วยเลย สักสอง สองกระปุกต่อถ้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เทโซดาใส่ลงไปเลย อื้อหือ น่าทานมาก ประดับด้วยใบสะระแหน่นะคะ เพิ่มความหอม เท่านี้ก็ได้น้ำผลไม้น้ำผึ้งโซดา น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเก๋ไก๋ได้ราคาด้วยนะคะ ผลไม้ก็ทานได้ น้ำก็หวานอร่อย เปรี้ยวมีทุกรสเลยค่ะ และที่ทำเอาไว้นะคะ ยังไม่ได้ทานก็แช่ช่องฟรีซไว้ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาราดน้ำโซดาได้เลย อื้อหือ น่ากินมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอลองดื่มหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ ครบรส ทุกอย่างเลยค่ะ เปรี้ยวหอมหวานอร่อย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ผลไม้บ้านเรามีเยอะแยะเลย ทำเก็บไว้แช่ช่องฟรีซ ทานได้นานๆ สดชื่นด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานน้ำผลไม้น้ำผึ้งโซดาก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ